สกัดออกมาแถวสองยังเก็บเป็นได้ ออกขวาไป อรพินเปิดไปอีกครั้งได้โมงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับสามสิบสามวินาทีเท่านั้นครับโอ้โหไทยเราขึ้นนำมาเลเซียไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
รวดเร็วจริงๆนะครับประตูแรกของทีมชาติไทยครับยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยครับ
เป็นกัญญาณัฐเชษฐบุตรนะครับดูครับมาตัวเปล่าเลยไม่มีผู้เล่นของมาเลเซียตามประกบครับ แต่ก็ต้องชมอรพินครับเปิดจังหวะนี้แม่นมาก แล้วตรงกลางในกรอบหกหลาครับผู้รักษาประตูของเขานูรูนอาซูรินก็ไม่ได้ออกนะครับ ทางขวาเข้ามาตรงกลาง นิพวรรณเล่นชิงกันแล้วเปิดมาอีกครั้งโดนมงดักเอาไว้ได้ มาเลพยายามเอาบอลลงพื้นแต่ว่าเสียบอลไปแล้วลองยิงไกลลูกนี้โอ้โห สองศูนย์ เลยครับณัฐวดีปรำหน้าครับ โอ้โหยิงระยะยี่สิบกว่าหลาครับเสียบมุมเข้าไปเลย
สองนาทีสองประตูนะครับสำหรับทีมชาติไทยครับโอ้โหความกดดันหายไปหมดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจังหวะยิงจากนอกกรอบเขตโทษเลยนะครับ
โอ้
แล้วตรงกรอบวิถีนี่โอ้โห perfect ครับ สองศูนย์ ครับณัฐวดียิงสวยจริงๆครับจังหวะนี้ ผลงานเด่นกับทีมชุด ยู สิบเก้า นะครับก่อนที่จะได้รับโอกาสในการขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ครับณัฐวดี
ดูครับจังหวะของไทยเรานี้เล่นชิงกันเหมือนจะเสียแล้วนะครับแต่ว่ามาเลเขาก็ ไปเสียบอลกันหน้ากรอบเขตโทษครับ โอ้โหแล้วดูยิงลูกนี้เนี่ย แต่มุมครับศิราวัน เปิดมาตรงกลางแล้วได้ตั้งคอรอโมงโอ้โหข้ามคานออกไปครับลูกโมงของพิสมัย สุนิสาจ่ายมาธนิการพักบอลแล้วไหลคืนนิพวรรณหักข้อมาให้กับธนิการเอาแล้วครับหาช่องได้แล้วเบิ้ลลูกนี้จับแล้วจ่ายต่อธนิการจิ้มด้วยขวาโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับ การชิงบอลของไทยเราถือว่าทำได้ดีเลยแต่ว่าสุดท้ายโดนจับล้ำหน้าครับ จ่ายมาให้ธนิการจับบอลแรกดีครับแล้วเข้ากรอบเขตโทษแล้วหาจังหวะยิงลูกนี้โอ้โหจิ้มไปติดนูรุนอสุรินครับออกมาปิดมุมได้ดีจับบอลยาวไปยังได้อยู่แล้วเบิ้ลจังหวะแรกเลยก็ไปติดอยู่ที่ณัฐวดี ณัฐวดีมาที่ธนิการในกรอบเขตโทษมีกัญญาณัฐเปิดจังหวะแรกได้แปรลูกนี้ สามศูนย์ ครับโอ้โห เกมรุกของไทยเราครับเล่นกันจังหวะเดียวแล้วก็เฉียบคมมากครับกัญญาณัฐเชษฐบุตรครับยิงประตูที่สามให้กับไทยและเป็นประตูที่สองของเขาครับ
ประตูแรกเนี่ยมาเร็วทีเดียวแต่ประตูที่สามนี่ ก็ในที่สุดก็ปลดล็อกได้ครับจังหวะจ่ายของธนีการนะครับเติมขึ้นมาแล้ว ตบกลับมาเข้าฮอสยิงลูกนี้เบียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ
สิบนาทีผ่านครับในครึ่งเวลาหลังครับศิลาวันเล่นแต่มุมสั้นแล้วลูกนี้อ้าวแต่ยังสกัดไม่ดียังได้อยู่จิ้มลูกนี้ของพิสมัยครับโอ้โห เป็นซูเปอร์เซฟของนูรุนอสุรินครับ
วันนี้ถือว่าได้เห็นการเติมขึ้นมาของพิสมัยแล้วก็ได้ลุ้นประตูอยู่เป็นระยะนะครับด้วยความแข็งแกร่งของไทยการดวลตัวต่อตัวเนี่ยส่วนมากไทยจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะหาช่องยิงได้
แต่มุมเล่นเร็วมาเลยครับเอาแล้วครับไทยเราลองยิงลูกนี้ยังต้องเซฟแล้วยังได้อยู่ซ้ายโอ้โหติดเซฟของนูรุนอสุรินอีกแล้วครับโอ้โหตัดกับไม้ทีเปิดมาก็ไม่ถึงอ้าวแล้วโดนชนผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับธนิการจะจ่ายต่อให้กับกัญญาณัฐกัญญาณัฐยังปั๊มบอลได้ศิลวันในกรอบเขตโทษมีธนิการคนเดียวโอ้โหแต่หลอกยิงลูกนี้บอลชนเสาครับ
ดูครับจังหวะของทีมชาติไทยนะครับศิลาวันครับยิงจังหวะนี้ไปชนสามเหลี่ยมนะครับ
ต้องย้อนคืนมาที่อุไรพรอุไรพรจับแล้วเปิดลูกนี้เสาไกลมีได้โขงด้วยครับโอ้โห ลูกมองของกัญญาณัฐเชษฐบุตรครับบอลข้ามคานเหลือเชื่อเลยครับจะเปิดไปลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนแล้วครับ แต่มาเลเซียมาก็เป็นบอลของไทยครับเอาละครับไทยเราอรพินอรพินทางซ้ายมียืนโล่งอยู่เลยแต่ยังไม่จ่ายแล้วจ่ายเข้าช่องมาลูกนี้แฮตทริกจนได้ครับโอ้โห กัญญาณัฐเชษฐบุตรครับกองหน้าของไทยเราครับประเดิมเกมแรกก็ทำแฮตทริกเลยแล้วก็ทำให้ไทยเราครับนำมาเลเซียห่างเป็นสี่ต่อศูนย์
นะครับแล้วเป็นศิลาวันที่จ่ายมาแล้วก็กัญญาณัฐครับยิงเล็งเสาสองนะครับ ผ่านมือของผู้รักษาประตู เข้าประตูไปเลยนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับ เป็นชัยชนะของทีมชาติไทยนะครับประเดิมที่สกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ